ค่ะเจริญธรรม
ค่ะ
ครับ
ปู่ฤาษีอุดมเนาะค่ะ
เออ เออแม่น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 
ค่ะ อันแนวทาง
อะไร
แนวทางปู่เป็นจั่งใดแหน่ค่ะงวดนี้
ฮะ
แนวทางปู่มีตัวใดแหน่ค่ะงวดนี้
เออคือ เออเออตัวเก่านั่นละตัวเก่าคือเก่า
ตัวเก่า อ๋อ อันได้มาแต่จั่งใดก็ค่ะปู่แนวทาง
เออเอาเทวโลกเหล็กไหลลงเอา
อ๋อ
อ๋อ
อันนั่ง
เออเทวโลกเหล็กไหลลงเอา
ลงเอา
ทางสวดวัดขึ้นละ
อ๋อ นั่งสวดเอาบ่ค่ะปู่
อืม
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ เพิ่น เพิ่นสิเป็นตัวเลขขึ้นบ่ค่ะ
ทางสวดเอา เออได้ที่ได้ทางเพิ่นก็ถึงเวลาเพิ่นก็โอบเข้าก็เด่นปึ้งขึ้นละ
อ๋อ กระโปงบักพร้าวกระเด็นเลยแม่นบ่ค่ะ
ก็มี เออเออมันก็มีเพิ่นก็มีตัวเลขเขียนอยู่
ค่ะ
เออหน้าเอิกตรงหน้าอกเพิ่นน่ะนะองค์เทวโลก
ค่ะ งวดนี้มีเพิ่มเติมบ่ค่ะปู่
เออ เออค่ะเพิ่มมาคู่หนึ่งเป็นหกเก้าล้าน
โอ้หกเก้าล่างเนาะค่ะ
อ๋อครับ
อืมคู่เดียวกันละมันมีหยังหรอกนอกนั้นก็บ่มีหยังเออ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 
ค่ะ กับต่องวดปู่ให้ศูนย์แปดศูนย์กับสองสี่เนาะค่ะ
ครับ เออศูนย์แปดศูนย์กับสองสี่
ค่ะ อันนี้เป็นเลขเลขไหลเบิดแม่นบ่ค่ะปู่
เออแต่มันขาดพุทธคุณของเด็กหลายคนน่ะละ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
เพิ่นสิกระเด็นออกมาเลยแม่นบ่ค่ะตัวเลขนี่
อืมแมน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 มันกระเด็นออกมาเลย
อ๋อ ค่ะ ปาฏิหาริย์คักเนาะปู่
เออ เออเออ
ค่ะ ปู่บ่ฝันบ่ค่ะ ตั้งแต่ได้เลขชุดนี้มา
บ่
อืม
กับบ่ฝันกับฝันรุ่นละกินได้ยาก
อ๋อ <laughs>
กินข้าวกินน้ำธรรมดาเนี่ยละ
ฝันว่า อ๋อ ฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำเนาะค่ะ
อืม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 
อืม ก็สิเลขเข้าแหล้วเนาะปู่ฝันแนวนี้
เออครับ
<laughs> ค่ะ
คิดว่าเขาคือเต้าน่ะละเออ
จ้ะ
อืม ครับ
เออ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 
ของอันแนวทางปู่นี่เข้ามาจักงวดแล้วค่ะ
เออแปดงวดแล้ว
แปดงวด
อืมแปดงวด
แปดงวดงวด แปดงวดเก้างวดนะ
งวดนี้งวดที่เก้า
งวดงวดนี้งวดที่เก้าเออเออ
อืม ค่ะ งวด
เออเออเออ
งวดที่แล้วนี่ปู่ให้สี่สี่แม่นบ่จ้ะ
อืมสี่สี่ล้าน
สี่สี่ล่าง กับ
เออ
ข้างบนปู่ให้หนึ่งสี่เก้าเนาะงวดที่แล้ว
เออเออ
อืม
เออแม่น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 
ค่ะ ก็แม่นกลับหัวเก้าพร้อมก็สิเป็นทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะปู่
เออเออเออตะบนตารางน่ะละ
ค่ะ
อันนี้หกเก้าเป็นหกหกเก้าเก้าได้ไหมครับปู่
ฮะ
หกเก้าเป็นหกหกเก้าเก้าได้บ่ค่ะปู่
บ่เป็นบ่เป็น
บ่เป็นบ่ต้องกลับยากเนาะค่ะเลขปู่
เออ บ่มาแล้วนี่มันมัน
อืม
มันตรงตรงมันเคยเป็น
ค่ะเอาตรงๆเด้อเนาะค่ะค่ะ
เออ เออเออมันเป็นรัศมีของ ที่เจ้ามีจอมเพิ่นเพิ่นมาเขาเจียมเพิ่นมาให้
อืม ค่ะ
เพิ่นมาให้เพิ่นมาซ้ำเออ
ขออนุญาต
เพิ่นมาซ้ำมาสู้เออ
อันหกเก้ามาแต่ไสก่อค่ะปู่
อันละอันละเพิ่นมาให้มันมีรัศมีคือที่ของที่เจ้ามีจอมเพิ่นนั่นน่ะใน ถ้าพุทธคุณเหล็กไหลนี่นะเพิ่นมาให้เพิ่นมาสู้
อืม หกเก้านี่ก็เป็นเหล็กไหลมาให้คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
คือเก่าให้คือเก่าเออเออ
อืม ปู่ก็
อืม
ปู่ก็นั่งสมาธิขอเพิ่นคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
เออคือเก่านั่นล่ะ ขอจากผู้เพิ่นนั่นละมองตู้โยไปละ
ค่ะอืม
เออ มันก็มีข้าพุทธคุณมีเทพมีหยังมาเทียมหลวงปู่องค์ญาเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ก็มา เทียมเขายังมาเข้าสู่มาเข้าสู่เบิ้งเออ
อันปู่ อ๋อ
เป็นตัวเลข
ก็เป็นตัวเลขเด้อเนาะปู่
เออ
<laughs> อันปู่ปู่ย่ามาหาบ่ค่ะปู่
เออเออเออมันก็มี ผู้ชายรูปร่างสูงสูง
ใต้สูง
มันก็ย่างมาหามาเขา มาสู้มา ครับมาสู้เบิ้งนี่ละมาบอกเป็นตัวเลข
อืมค่ะเพิ่นมาบอกประจำแม่นบ่ค่ะ
มาประจำอยู่
อืม
ว่าปูมีการ เฮ็ดพิธีบวงสรวงคือกันนั่นล่ะ
อ๋อปู่ก็บวงสรวงเนาะ
พุทธคุณเพิ่นบารมีเพิ่นนั่นล่ะเออเพิ่นให้
ค่ะ
โอกาสมาซอยคำซอยสู้อาศัยบารมีเพิ่น
อืม
พุทธคุณเหล็กไหลที่ว่าลูก
สาธุค่ะปู่ อันปู่เน้นตัวใดเป็นพิเศษค่ะปู่
อืม โอ้ย มันก็เสมอมันก็ จังใดล่ะมันก็ เออกูก็มักกูโตนั่นละแต่ว่ามาใหม่กูก็มักโคเก่านะ
อืม ค่ะ มาทุกตัวเนาะค่ะเพราะว่าเลขปู่นี่มีบ่กี่ตัวเนาะค่ะบ่หลายเนาะ
เออ บ่หลายบ่หลายคำนั่นละเดี๋ยวกูบ่หลายได้เออ
ค่ะแนวทาง ค่ะ
เออ
แนวทางปู่บ่หลายงวดโอ้
เออ
บ่หลายโตเนาะค่ะ เข้ามาแล้วแปด
แม่แม่แม่
งวดติดเนาะค่ะปู่
อืมอืมแต่ว่าปู่ก็มาลงยูทูบนี่ละงวดที่สอง
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้งวดที่แล้วทางช่องได้เฮ็ดเป็นเทื่อแรกเนาะ ก็เข้า สี่สี่ เนาะค่ะ
แม่แม่เออเขาที่ที่นะตรงๆเลยล่ะเออ
ค่ะ จ้ะ กับผู้ใดได้ซื้อหนึ่งสี่เก้า
บ่ผิดบ่ผิดหรอก
เนาะ หนึ่งสี่เก้า กลับเป็น สี่หก เนาะ
อืม
ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่แม่แม่
ค่ะ
เอองวดนี้ก็เบิ่งไปเออก็สิเขาอยู่ที่เขานั่นละเบิ่งเออ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เชื่อถือได้อยู่มองนี่เออ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นรัศมีธาตุเทวโลกคนเหล็กไหล
อืม
เออ
ค่ะ
นี่ของสมบัติเก่าแต่โบราณโบราณเขาก็ละปู่ก็เอามาจากเมืองลาวก็ละแต่พุทธกัสปือก็ละ
อืม ค่ะ
สมัยปู่เดินธุดงค์เป็นพระแต่เกิดเออ
อืม เพิ่น เพิ่นก็ให้โชคตลอดเนาะค่ะปู่
เออเออ เออเออได้ตลอดคุณแหละเป็นให้
ค่ะ
ขอเพิ่นเออมาลงกับตัวเลข
ค่ะปู่
เออ
แต่ว่ามื้อนี้นี่
ขอใช้ถาดก็จะขึ้นไปเนี่ยใช้บารมีเพิ่นเออ
มื้อนี้ โอ้ ค่ะ
แค่
ค่ะ เพิ่มมาแค่ หกเก้า เนาะค่ะปู่
อ้าวฮะ
เพิ่ม เพิ่มตัวเลขคือ หกเก้า ตัวเดียวเนาะค่ะปู่
เออเออตัวเดียวกันละเลยรังเออ
อืม ค่ะ
เออมันบอกเคยเป็นบนดอกเลขตัวนี้
อ๋อ เน้นล่างเนาะค่ะปู่
เออเออเออ
ค่ะ
อ่าวันที่เท่าไหร่แล้วมัน
มื้อนี้ก็
เออ
มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วค่ะปู่
เออเก้าเอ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 าใกล้แล้วใกล้แล้วเอา
ค่ะ
เออ
ค่ะ ก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
เออเจริญธรรมเจริญธรรม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของปู่ฤาษีอุดมเนาะค่ะ ปู่ทางไก่ฟังลาวเนาะค่ะ เพิ่นก็มีแนวทางเพิ่มเติมคือหกเก้าค่ะ เลขก็ถือว่าบ่หลายโตเนาะค่ะ มีแค่ศูนย์แปดศูนย์กับสองสี่ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่มมาหางเดียวคือหกเก้าค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ